รู้กันไหมว่าโฆษณาไทยเคยล้อเลียนก็อดซิลล่าด้วยนะ มาลองทายกันดูซิว่ามันคือโฆษณาอะไร วันหนึ่งก็อตจิญาติห่างๆของก็อดซิลล่าที่ฟันไม่สวยเลยต้องไปดัดฟัน มาอาละวาดที่อนุสาวรีย์แล้วเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม พอถึง6โมงมันก็ไม่ลืมที่จะยืนตรงเคารพธงชาติ พอเพลงชาติจบมันถึงจะพ่นไฟ แต่ดันพ่นออกมาได้แค่นิดหน่อย เหมือนไฟแช็กที่แก๊สใกล้หมด พอเด็กน้อยพ่นลมใส่ไฟก็ดับก็อตจิเซ็งจัดเลยเดินกลับบ้าน แต่พอดีมองไปเห็นปั๊มปตทเลยตัดสินใจเอาน้ำมันมากิน แล้วพลังก็พุ่งปรี๊ดพ่นไฟเผาสามล้อจนดำเป็นตอตะโกเลย แต่พลังไฟมันดันแรงเกิน เลยส่งก๊อตจิลอยขึ้นไปในอวกาศแบบงงๆ แล้วกรุงเทพก็ปลอดภัยด้วยพลังของน้ำมัน PTT Performa Go โฆษณาไทยเคยมีด็อกซิล่าด้วยนะ ใช่ฟังไม่ผิดหรอก ไม่ใช่ก็อดซิล่าแต่เป็นด็อกซิล่าไคจูตัวโตที่หุ่นเหมือนก็อดซิล่าแต่หน้าตาเหมือนหมาปาร์คเรื่องมันมีอยู่ว่าด็อกซิล่ากำลังจัดงานศพให้พ่อ ที่ดันไปเหยียบรถคันหนึ่งแล้วโดนไฟช็อตตาย ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้นมันเลยระบายอารมณ์ด้วยการกระทืบรถคันนั้นเต็มแรง แต่แล้วมันก็โดนไฟช็อตตายตามไปอีกตัว เพราะว่าแบตเตอรี่ของ FB แรงจัดถึงเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังมีไฟอยู่ รู้กันไหมว่าโฆษณาไทยเคยล้อเลียนอุลตร้าแมนด้วยนะ เมื่อไคจูสุดโหดบุกเยาวราช อุลตร้ากระบือศักดิ์ยอดมนุษย์สายพันธุ์ไทยก็ออกลงบู แต่พอถึงช่วงเผด็จศึกเจ้าตัวดันปล่อยลำแสงไม่ออก ยืนเกร็งจนเส้นเลือดขึ้นคอก็ยังไม่มีอะไรพุ่งออกมา แล้วเวลาในการขยายร่างก็หมดลงต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน หลังจากนั้นชีวิตของกระบือศักดิ์ก็พังพินาศ ไปตลาดแม่ค้าก็ไม่ยอมขายของให้ หมาก็ไล่กัด วินมอเตอร์ไซค์ก็คิดว่าไปกวนตีนเขา สุดท้ายเลยโดนรุมกระทืบฟรีๆ พ่อหมดหนทาง กระบือศักดิ์เลยกลับไปหาพ่อกระบือเดชที่ต่างจังหวัดเพื่อเติมพลังใจ แต่พอกลับไปถึงดันไปกอดควายแทนพ่อเพราะเห็นมีเขาเหมือนกัน โชคดีที่ควายไม่หงุดหงิดถีบกลับมา หลังจากเล่าความทุกข์ใจให้พ่อฟัง อุลต้ากระบือเดชก็จัดมาม่ารสต้มยำกุ้งที่เผ็ดไฟลุกให้กิน กระบือศักดิ์ซดหมดถ้วยแล้วพลังก็พลุ่งพล่าน เลยรีบบึ่งกลับกรุงเทพไปลุยไคจูรอบสองครั้งนี้ไม่พลาดเจ้าตัวซัดท่าไม้ตายบัฟฟ้าเลอัดไคจูจนดับสนิท คนไทยเฮลั่นเยาวราชปลอดภัย รู้กันไหมว่าโฆษณาไทยเคยล้อเลียนมนุษย์ต่างดาวด้วยนะ มีวันหนึ่งมนุษย์ต่างดาวที่หลงใหลในเรื่องการเกษตร เดินทางมาที่ประเทศไทย แล้วก็สงสัยว่าทำไมข้าวที่นี่มันโตดีจัง ก็เลยไปถามมนุษย์โลกแถวนั้น แต่คนคนนี้ไม่พูด เพราะมันพูดไม่ได้ เพราะจริง ๆ แล้วมันคือควาย มนุษย์ต่างดาวเลยหงุดหงิด แล้วก็ขู่ว่าจะยิงทิ้งถ้าไม่ยอมบอกความลับ แต่ควายก็คือควายไง ต่อให้กลัวตายยังไงก็ยังพูดไม่ได้อยู่ดี มันได้แต่มองตาปริบๆ ก็เลยจะโดนยิงทิ้ง โชคดีที่คุณลุงเจ้าของนามาพอดี เลยโยนถุงปุ๋ยใส่มนุษย์ต่างดาวแล้วบอกว่าปุ๋ยตราม้าบิน ก่อนจะพูดต่อว่าหน้าตาแปลกดีนี่ เป็นชาวต่างชาติเหรอ อย่ามัวแต่ไปเล่นกับควายเลย มาช่วยกันขนถุงปุ๋ยดีกว่า และในที่สุดเจ้าควายก็รอดตายมาได้ด้วยเหตุนี้แหละ รู้กันไหมว่าโฆษณาไทย เคยมีมนุษย์ต่างดาวมาต่อยมวยไทยด้วยนะ มนุษย์ต่างดาว2ตัวที่ชอบเกษตรกรรม อยากได้ปุ๋ยตราม้าบินกลับไปใช้ที่ดาวบ้านเกิด แต่ไม่มีเงิน เลยตัดสินใจมาลงแข่งชกมวย เพราะรางวัลสำหรับผู้ชนะคือรถกระบะ และผู้แพ้จะได้ปุ๋ย ทั้งคู่คิดแผนล้มมวยไว้ก่อนแล้ว โดยยังไม่ทันให้คู่ต่อสู้ทำอะไรเลย มันก็ล้มลงไปนอนกองซะแล้ว แต่ก็ไม่มีใครสงสัย จนคู่ต่อสู้เริ่มเยาะเย้ย มาจากต่างดาวแท้ๆกระจอกชิบเป๋งมนุษย์ต่างดาวเลยเดือดลุกขึ้นมาจัดหนักตีเข่าใส่ไม่ยั้งเพื่อนมันต้องตะโกนเตือนเฮ้ยต้องแพ้นะถึงจะได้ปุ๋ยไอ้นี่ก็เลยยืนนิ่งให้คู่ต่อสู้ต่อยเหมือนกระสอบทราย จนโดนอัปเปอร์คัตจนฟันยางหลุดขนดกสิทธิ์ใบมีดโกนเลยจะชนะ แต่ฟันยางไซยักษ์ดันตกลงมากระแทกหัวมันเต็มๆมนุษย์ต่างดาวก็เลยชนะไปแบบงงๆสองตัวนี้เสียใจมากที่ได้รถมา แต่แล้วก็คิดได้ว่าเอารถไปแลกกับปุ๋ยก็ได้นี่หว่า รู้กันไหมว่าโฆษณาไทยเคยล้อเลียนคิงคองด้วยนะ มาลองทายกันดูซิว่ามันคือโฆษณาอะไร มีพี่คนหนึ่งขับรถอยู่ดีๆดันเกิดปวดท้องกระทันหัน ก็เลยจอดรถลงไปยิงกระต่ายข้างทาง คิงคองน้อยเห็นแล้วนึกสนุก ก็เลยคว้ารถของพี่เขามาเล่น จะไปกระแทกภูเขาอย่างเมามัน แต่ไม่ทันไรก็โดนแม่ด่าเพราะมัวแต่เล่นไม่ยอมกินข้าว คิงคองน้อยไม่สนใจ ยังเล่นรถต่อแบบไม่แคร์ แม่เลยของขึ้น จะเล่นนักใช่ไหม ได้ ว่าแล้วก็กระทืบเปรี้ยง รถจมหายลงไปในพื้นดิน คิงคองน้อยถึงกับน้ำตาคลอ แม่เห็นแล้วก็สงสาร แต่รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี จะใจอ่อนไม่ได้ ก็เลยโยนรถกลับไปคืนพี่คนนั้น แล้วปรากฏว่ารถฟอร์ดมันทนจัดผ่านศึกมาอย่างหนัก แต่กลับไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน แล้วพี่คนนี้ก็ยิงกระต่ายนานเกิน ก็เลยไม่รู้เรื่องอะไร แค่สงสัยนิดหน่อยว่าทำไมรถมันดูเปื้อนขึ้น รู้กันไหมว่าโฆษณาไทยเคยล้อเลียนพวกขบวนการ 5 สี Power Ranger Super Sentai ด้วยนะ เมื่อไอ้ปีศาจราชาหน้าหม้อหูทมิฬออกมาลวนลามสาวๆกลางสยาม ขบวนการ 5 สีสายพันธุ์ไทย โจเรนเจอร์ก็รีบออกมาจัดการทันที
โจเรนเจอร์
ทุกคนแปลงร่างพร้อมเพรียงใส่ชุดเข้ากันเป๊ะ ยกเว้นไอ้สีดำที่แต่งตัวหลุดธีมอย่างเห็นได้ชัดมาตั้งแต่ดาวอังคาร แถมยังทำท่าไม่เหมือนชาวบ้านอีก โจเลสเลยด่าว่า เฮ้ย เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่เอาชุดแบบนี้ มันดูโคตรลิเก ทุเรศไม่มีใครบอกมันเลยเหรอ เพื่อนๆทำหน้าเจื่อน ส่วนโจแบล็กก็งอนแล้วประกาศลาออกซะเลย เพราะเพื่อนไม่เข้าใจรสนิยมโจ ถ้าเป็นยุคนี้คงเพราะมันไม่ยอมอ่านไลน์กลุ่ม แต่ยุคโน้นก็เพราะพวกเขาดันไม่ยอมใช้ dtac ที่ค่าโทรถูกมากๆ แต่ไปใช้เครือข่ายอื่น ที่ค่าโทรแพงปานจะปล้นกัน ก็เลยไม่ค่อยได้คุยกัน ผลมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แหละ รู้กันไหมว่าโฆษณาไทยเคยล้อเลียนพวกขบวนการ 5 สี Power Ranger Super Sentai ด้วยนะ ปีศาจราชาหน้าหม้อหูทมิฬ เล่นงานโจแรนเจอร์ขบวนการ 5 สีสายพันธุ์ไทยซะจนอยู่หมัดแถมยังขยายร่างยักษ์ไปอีก โจแรนเจอร์เลยเรียกโจโรบอทออกมารับมือ แต่ไม่รู้ว่าไอ้โจแบล็กมันไปมุดหัวอยู่ที่ไหนหุ่นยนต์เลยมีขาแค่ข้างเดียว โจเลสเลยสั่งให้เพื่อนๆโทรตามด่วน แต่โจบลูบอกว่าลืมจ่ายตังค์โทรศัพท์ก็เลยโดนตัดไปแล้วโทษที ส่วนโจเยลโล่ก็กำลังขูดบัตรเติมเงินจนแสบมือ โจพิงค์กำลังเติมเงินอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ สุดท้ายก็เลยติดต่อโจแบล็กไม่ได้ โจเลสถอนหายใจแล้วบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นพวกเรา
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าใช้แพ็กเกจรายเดือนของ dtac ป่านนี้ก็คงติดต่อไอ้แบล็กไปได้ตั้งนานแล้ว รู้กันไหมว่าโฆษณาไทยเคยล้อเลียนไอ้มดแดงด้วยนะ ตอนนี้ไอ้มดแดงกำลังถูกเหล่าร้ายล้อมไว้ทุกด้าน ได้เวลาแปลงร่างแล้ว เขาทำมือบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเตรียมแปลงร่างเป็นไอ้มดแดงสุดเท่ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าเขาลืมใส่เข็มขัดมาน่ะสิ สุดท้ายเลยโดนรุมอัดเละเป็นโจ๊ก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าวันหลังอย่าลืมกินปลาเยอะๆ จะได้ความจำดี จะได้ไม่ต้องมาโดนอัดยับแบบนี้ รู้กันไหมว่าโฆษณาไทยเคยล้อเลียนแบทแมนด้วยนะ ที่ก็อตแฮม เมืองที่ความปลอดภัยต่ำเตี้ยติดดิน อาชญากรกว่า100ชีวิตออกอาละวาดทุกค่ำคืน มีเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้พวกมันกลัวจนหัวหด นั่นคือสัญลักษณ์ค้างคาวบนท้องฟ้า เพราะนั่นหมายความว่าแบทแมนกำลังมา แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้กลับเงียบผิดปกติ ไม่มีเงาของรถค้างคาว ไม่มีเงาของอะไรเลย สาเหตุเหรอ ก็เพราะแบทโมบิลแบตหมด จากแบทแมนกลายเป็นแบตหมด วันหลังถ้าอยากลุยให้สุดไม่ต้องสะดุดเพราะแบตหมด ก็อย่าลืมเลือกใช้แบตเตอรี่จาก FB นะแบทแมน รู้กันไหมว่าโฆษณาไทยเคยล้อเลียนเอเลี่ยนด้วยนะ หนุ่มดวงซวยคนนี้กำลังโดนเอเลี่ยนไล่ล่ากลางลานจอดรถ เขาพุ่งไปที่มอเตอร์ไซค์รีบสตาร์ทเครื่อง แต่โชคไม่เข้าข้างรถดันสตาร์ทไม่ติด แล้วแทนที่จะวิ่งหนีเอาตัวรอด เขากลับนั่งกระหน่ำสตาร์ทต่อไปอย่างไม่ลดละ จนเอเลี่ยนที่เดินเข้ามาใกล้ถึงกับต้องหยุดมองด้วยความงงว่าทำไมถึงยังดันทุรังขนาดนี้ สุดท้ายเอเลี่ยนก็บอกว่า
สงสัยหัวเทียนบอด
แล้วไอ้หนุ่มดวงซวยก็ดับอนาถเพราะไม่ยอมใช้น้ำมันเครื่องดีๆอย่างคาสตอลรู้ไหมว่าโฆษณาไทยเคยล้อเลียนหนังมนุษย์ต่างดาวเรื่อง Men in Black ด้วยนะ แม่ลูกคู่หนึ่งกำลังซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ตกันเพลินๆ จู่ๆลูกชายก็เหลือบไปเห็นบูธชิมไวไวรสใหม่ กลิ่นหอมยั่วน้ำลายจนอดใจไม่ไหวเลยรีบพุ่งไปขอชิมทันที แต่พอคำแรกเข้าปากเท่านั้นแหละ ซีดเลย เผ็ดร้อนเหมือนอมพระอาทิตย์เอาไว้ เขาทนไม่ไหวรีบถอดเสื้อออกหวังให้ความร้อนลดลง แต่เปล่าเลย มันยังเผ็ดร้อนเหมือนโดนไฟเผา เลยถอดเพิ่ม ถอดไปถอดมาไม่เหลืออะไรสักชิ้น แต่ความแสบร้อนยังไม่หยุดเขารู้สึกเหมือนตัวจะไหม้เลยเผลอถลกหนังตัวเองออกเผยร่างจริง ที่แท้เขาเป็นมนุษย์ต่างดาวปลอมตัวมา ผู้คนในซุปเปอร์วิ่งหนีกระเจิง แล้วแม่ก็เดินมาบอกว่า
แม่บอกแล้วไง อย่าเปิดเผยตัวจริงถ้าไม่จำเป็น
และนี่คือเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาว ที่ตัวตนที่แท้จริงถูกเปิดเผย เพราะความเผ็ดของไวไวรสใหม่ รู้กันไหมว่าโฆษณาไทย เคยล้อเลียนซุปเปอร์แมนด้วยนะ บักเคนญาติห่างๆของคลาร์กเคนหรือซุปเปอร์แมน มาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยในฐานะซุปเปอร์ฮีโร่ชื่อเฟียวแมน เขากำลังจะพุ่งไปช่วยหยุดรถที่เบรกแตก แต่เดี๋ยวก่อน ปัญหาคือตู้โทรศัพท์ไม่ว่าง เปลี่ยนชุดไม่ได้ งานนี้คงจะช่วยไม่ทันแล้ว เคนธีรเดชที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคลาร์กเคนเลยแม้แต่นิดเดียว ก็เลยหยิบมิรินดามาซดเติมพลัง จากนั้นก็เอาฝาไปหยุดรถที่เบรกแตกได้เฉยเลย พอเฟียวแมนเปลี่ยนชุดเสร็จเดินออกมา อ้าว จบแล้วเหรอเนี่ย เอาจริงๆนะ หน้าก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะ จะเปลี่ยนชุดเพื่อ ยังไงคนก็ยังจำได้อยู่ดีปะรู้กันไหมว่าโฆษณาไทยเคยล้อเลียนสัตว์ประหลาดในเรื่องอุลตร้าแมนด้วยนะ เมื่อไคจูผมสวยอาละวาดกลางกรุงเทพถล่มตึกพังบ้านเมือง ยิงลำแสงพิฆาตสร้างความชิบหายไปทั่ว กองกำลังป้องกันประเทศก็รีบออกมารับมือ ทั้งรถถังทั้งเครื่องบินรบระดมยิงใส่สุดแรง แต่สุดท้ายไม่มีใครตายไม่มีใครบาดเจ็บ เพราะมันเป็นแค่การถ่ายหนัง และดาวเด่นของกองถ่ายก็คือกูดดี้ไคจูตัวประกอบสุดอืดที่ทุ่มเททำงานหามรุ่งหามค่ำแลกกับค่าจ้างเพียงน้อยนิดแต่เจ้าตัวก็ภูมิใจ เพราะทุกบาทที่หามาได้กูดดี้โอนไปให้แม่ที่ต่างจังหวัดตลอด ผ่านบริการของธนาคารกรุงไทย ที่ถึงจะเป็นไคจูไม่มีบัตรประชาชนเปิดบัญชีไม่ได้ แต่ก็ยังโอนเงินให้แม่ได้ แถมกูดดี้ยังโทรหาแม่ทุกวัน บอกว่าวันนี้โดนระเบิดกี่ลูก โดนยิงไปกี่รอบ ชีวิตสัตว์ประหลาดมันไม่ง่าย แต่ก็ตั้งใจทำงานเพื่อแม่เสมอ ถึงแม้ในหนังจะเป็นสัตว์ประหลาด แต่ในชีวิตจริงคือฮีโร่ของแม่รู้กันไหมว่าก็อดซิลล่าก็มีแฟนเหมือนกันนะ วันหนึ่งทั้งคู่ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะกันอย่างมีความสุข แต่ดันมีลมพัดเศษใบไม้เข้าตาแฟนสาวก็อดซิลล่าก็เลยรีบเข้าไปช่วยเป่าออกให้ แต่เจ้าตัวดันเผลอพ่นไฟออกมา หน้าของแฟนสาวก็เลยไหม้ไปครึ่งซีก จะขอโทษตอนนี้ก็สายไปแล้วก็อดซิลล่าก็เลยเดินหนีออกมาเงียบๆ รู้กันไหมว่าในโฆษณาไทย ผีกระสือเคยมาหลอกคนตอนกลางวันแสกๆด้วยนะ ครอบครัวหนึ่งกำลังกินข้าวกันอยู่ ทันใดนั้นผีกระสือก็โผล่มาแลบลิ้นปลิ้นตา แต่ไม่มีใครตกใจ พ่อแค่ตักข้าวแล้วบอกลูกอย่างใจเย็น เห็นไหมลูกนี่เรียกว่าผีกระสือ ลูกพยักหน้างึกๆ แล้วเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างบินผ่านไป พ่อเลยเสริมต่อ อ๋อ นั่นผีกระหัง แล้วอยู่ๆก็มีเสียงมาจากต้นกล้วย ลูกหันไปเห็นผู้หญิงในชุดเขียวๆ ที่ตอนเกิดมาน่าจะเป็นผู้ชายแล้วถามพ่อ พ่อ นั่นผีตานีใช่ไหม พ่อพยักหน้า ทันใดนั้น ลูกเหลือบไปเห็นอีกเงาหนึ่งใต้ต้นขนุนเลยถามพ่ออีก แล้วนั่นล่ะผีขนุนใช่ไหม พ่อเหลือบตามองแล้วตอบแบบไม่คิดมาก ไม่ใช่ลูก นั่นเป็นคน แค่หน้าตาน่ากลัว ผีเปรตที่แอบฟังอยู่ก็ไม่ยอมแพ้โผล่มายืดตัวยาวเฟื้อย พ่อตักแกงแล้วพูดนิ่งๆ โอ๊ยเปรตที่ไหนมาหวีแถวนี้ ไปไกลๆไป สุดท้ายทุกคนก็กินข้าวกันต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งไฟดับทุกอย่างมืดสนิท แล้วทันใดนั้นทั้งบ้านก็วิ่งหนีกันกระเจิง สรุปถ้าสว่างอะไรก็ไม่น่ากลัว ถ้าไม่อยากให้บรรยากาศมันหลอน ก็ใช้หลอดไฟซิลวาเนียที่สว่างมากๆกันนะ รู้กันไหมว่าโฆษณาไทยเคยล้อเลียนทรานส์ฟอร์เมอร์ด้วยนะ เรื่องมันเริ่มจากมีสาวออฟฟิศสุดสวยกำลังจะถ่ายเอกสาร แต่ดันเจอแจ็คพอตกระดาษติด เธอหัวร้อนจัดเลยระบายอารมณ์ เตะเครื่องถ่ายเอกสารเต็มข้อรัวๆ เท่านั้นแหละ เครื่องถ่ายเอกสารทนไม่ไหวแปลงร่างเป็นหุ่นยักษ์ทันที มันก้มหน้าดุเธอเสียงเข้มว่าที่กระดาษติดไม่ใช่เพราะเครื่องแต่เพราะกระดาษมันห่วย ถ้าไม่อยากมีปัญหาอีกคราวหน้าก็ใช้กระดาษ AA นะ รู้ไหมโฆษณาไทยเคยล้อเลียนทรานส์ฟอร์เมอร์ด้วยนะ หุ่นเครื่องถ่ายเอกสารหงุดหงิดสุดๆ เพราะกระดาษติดเลยฟิวส์ขาด กระโดดลงมาจากตึกหนุ่มสาวออฟฟิศแถวนั้นหนีกันจ้าละหวั่น จนกระทั่งมีสาวสวยคนหนึ่งเดินมาพร้อมกระดาษ AA หุ่นตัวนี้ถึงได้สงบลง แต่เมื่อมันยื่นมือไปหยิบกระดาษ ก็โดนน้องสวยเตะไปหนึ่งทีโทษฐานที่ทำตึกพัง แต่สุดท้ายน้องก็โยนกระดาษให้ แล้วหุ่นก็ happy กลับไปถ่ายเอกสารอย่างมีความสุข
Isn't she wonder how I leave you? There's no tears, this my love humble cries anymore. Now I leave you. I am perfect sight for another one, and I, you and I believe. Everyone talk to me if I like more than once.